ปริศนาบ้านร้างกลางป่า เมื่อกลุ่มของนิกซาร่าและทอมกลับมายังหมู่บ้านพวกเขาได้กลายเป็นตำนานในหมู่บ้านเล็กๆว่าเป็นผู้ที่สามารถปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกคำสาปให้หลุดพ้นจากบ้านร้างกลางป่าได้เรื่องราวการผจญภัยและความกล้าหาญของพวกเขาถูกเล่าขานกันอย่างแพร่หลายจนกลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้กล้าหาญที่ไม่เกรงกลัวความลึกลับ แต่ป่าลึกยังคงมีความลึกลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์หลังจากการผจญภัยครั้งนั้นนิกซาร่าและทอมได้รับข้อมูลจากชาวบ้านที่พูดถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในป่าลึกอีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นถ้ำที่มีเสียงร้องเรียกผู้มาเยือนหรือบ่อน้ำที่ไม่มีวันแห้งซึ่งว่ากันว่ามีพลังวิเศษชาวบ้านยังเล่าถึงเรื่องราวของสัตว์ป่าที่มีพฤติกรรมแปลกๆและพืชพันธุ์ที่มีลักษณะพิเศษที่ไม่มีใครเข้าใจได้ ในคืนหนึ่งที่ดวงจันทร์เต็มดวงครั้งต่อมานิกได้ฝันถึงสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นการบอกใบ้ถึงสิ่งที่รอคอยในป่าลึก ฝันนั้นทำให้เขาเห็นภาพของแสงสีทองที่ลอยอยู่กลางป่าและมีเสียงเรียกของเด็กหญิงคนหนึ่งที่พูดว่าช่วยเราด้วยช่วยปลดปล่อยพลังแห่งป่า นิกตื่นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นเขาเล่าเรื่องราวในฝันให้ซาร่าและทอมฟังทั้งสองคนรับฟังด้วยความสนใจซาร่ารู้สึกว่าเรื่องราวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับตำนานเก่าแก่ของป่า ที่เธอเคยได้ยินมาจากผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ฉันคิดว่าเราควรกลับไปสำรวจป่าลึกอีกครั้งซาร่ากล่าวด้วยความมุ่งมั่น ใช่บางทีป่าลึกนั้นอาจมีความลับที่รอคอยให้เราค้นพบอยู่ทอมเสริมด้วยความตื่นเต้น พวกเขาตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งครั้งนี้พวกเขาเตรียมตัวอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้นพกพาแผนที่และอุปกรณ์การสำรวจที่ครบครันพร้อมกับกล้องถ่ายภาพและอุปกรณ์บันทึกเสียงพวกเขาได้เดินทางเข้าไปในป่าลึกที่ยังคงมีความเงียบสงัดและความลึกลับที่สัมผัสได้ เมื่อพวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่าพวกเขาพบว่าป่านี้เต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกๆบนต้นไม้และมีการเต้นรำของแสงไฟเล็กๆที่ดูเหมือนจะนำทางไปยังจุดหนึ่งจุดนั้นคือถ้ำลึกลับที่ถูกซ่อนอยู่ในพุ่มไม้หนาทึบ ในถ้ำนั้นพวกเขาพบกับหินรูปทรงประหลาดที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์และมีเสียงกระซิบเบาๆที่ดูเหมือนจะบอกให้พวกเขาทำพิธีปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง พวกเขาตัดสินใจทำพิธีตามคำบอกและทันใดนั้นแสงสีทองที่นิกเคยเห็นในฝันก็ปรากฏขึ้นแสงนั้นกระจายไปทั่วถ้ำและทำให้พวกเขาเห็นภาพของวิญญาณเด็กหญิงที่เคยถูกคุมขังในถ้ำนี้มานานหลายศตวรรษ เด็กหญิงกล่าวด้วยน้ำเสียงขอบคุณขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยพลังแห่งป่า พลังนี้จะกลับคืนมาและนำความสงบสุขกลับสู่ผืนป่านี้ พลังแสงสีทองนั้นได้กระจายไปทั่วป่าทำให้พืชพันธุ์เติบโตอย่างงดงามและสัตว์ป่าก็กลับมาเป็นปกติความลึกลับที่เคยแฝงอยู่ในป่ากลับกลายเป็นความสงบสุขและสมดุลที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา นิกซาร่าและทอมเดินออกจากป่าด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปพวกเขารู้ว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และได้ค้นพบความลึกลับที่เก็บซ่อนอยู่ในป่าลึก แต่ถึงแม้ความลึกลับนี้จะถูกเปิดเผยป่าลึกยังคงมีความลึกลับอื่นๆที่รอคอยการค้นพบต่อไปนิกซาร่าและทอมสัญญากับตัวเองว่าพวกเขาจะยังคงสำรวจและเปิดเผยความลับของธรรมชาตินี้ต่อไปเพื่อให้โลกได้รู้จักความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ และตำนานของพวกเขายังคงดำเนินต่อไป